ถ้าแก้วใบนี้คือคนที่คุณรัก และนี่คือหัวใจของเขาที่เต็มไปด้วยความทุกข์ สิ่งที่เรามักทำคือเติมบางสิ่งลงไป แล้วหวังว่ามันจะช่วยทำให้เขาดีขึ้น ผ่านการให้คำแนะนำแต่นั่นคงเหมือนกับการเติมน้ำสะอาด ลงไปในหัวใจที่กำลังเป็นทุกข์ต่อให้ความขุ่นมัวของน้ำจะเจือจางลง แต่มันก็ยังไม่ได้ดูดซับความทุกข์ให้ลดลง เวลาคนอื่นทุกข์เราใช้ความคิดช่วยแก้ไขปัญหา แต่เวลาเราทุกข์เราใช้หัวใจอยู่กับความรู้สึกนั้น เขาที่กำลังทุกข์ก็เช่นกัน บางครั้งเรามักพยายามช่วยแก้ความทุกข์ของคนอื่น จากวิธีคิดของเรา จนลืมไปว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้น คือความรู้สึกในใจของเขา การช่วยบรรเทาความทุกข์ให้ลดลง ได้ดีกว่าการเพิ่มปริมาณน้ำหนักลงไปในความเจ็บปวดนั้น คือการที่เราใช้ความรู้สึกของเราดูดซับความเจ็บปวดของเขา ผ่านการเข้าไปอยู่ตรงนั้น อยู่ร่วมณที่อันแสนเจ็บปวดกับเขา ผ่านการฟังความทุกข์ของเขา อย่างตั้งใจ หลวงปู่ติชนัทฮันเคยกล่าวไว้ในหนังสือเล่มหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของการฟังอย่างลึกซึ้ง ว่าสิ่งนี้คือโอกาสที่คุณจะช่วยลดความทุกข์ของใครอีกคนได้ดีที่สุด แต่จงฟังสิ่งนั้นด้วยเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว นั่นคือการให้เขาระบายความในใจออกมา แม้สิ่งที่เขาพูดออกมานั้น คุณจะไม่เห็นด้วยก็ตาม คุณก็ยังเลือกที่จะฟังเขาด้วยความตั้งใจ และถ้าคุณอยากแก้ไขวิธีคิดของเขา คุณค่อยทำสิ่งนั้นภายหลัง แต่วินาทีนี้คุณแค่ฟังสิ่งที่เขาพูด เพราะการที่ได้ทำแบบนั้นจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของเขาออกไปทีละนิด ผ่านการสัมผัสถึงสิ่งที่เขาเป็นอย่างลึกซึ้ง และเมื่อคุณได้ใช้เวลาณจุดนั้นกับเขาเพียงไม่นาน คุณจะไม่ใช่เพียงแค่ช่วยดูดซับความทุกข์ของเขาออกมา แต่คุณจะได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่ละเอียดอ่อนที่สุดภายในหัวใจของตัวเอง การเห็นอกเห็นใจผู้อื่น